ในคลิปนี้เราก็อยู่กับ เจ็ด วันใน Anime Vanguards ในอัปเดตดราก้อนบอลนะครับนี่ว่ามาแล้ว เมื่อเริ่มมาในวันแรกผมก็ได้ทำการเริ่มเช็คอัปเดตก่อนเลย โดยคร่าวๆที่ดูก็จะมีตัวใหม่ dungeon ใหม่ แล้วก็ quest ใหม่ โดยแรกที่ผมเริ่มทำก็คือหาฟิเซอร์ แล้วก็สุ่มกันเลย เพราะได้ข่าวว่าฟิเซอร์เป็นตัวที่เก่งมากเลยใน dungeon เอ๊ะกระเป๋าเต็มแล้ว มันว่างเปล่า งั้นเรามาใส่โค้ดกันก่อนดีกว่า
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for.
ใส่โค้ดเสร็จก็มาสุ่มกันต่อเลย
A few moments later.
ได้มาแล้ว ไหนดูของอีโวหน่อยสิ อืม เอาเป็นว่าอัพเวลก่อนละกัน อืม ดูเหมือนว่านี่จะเป็นที่อีโวโบลี่แฮะ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลยละกัน อืม เริ่มมามีการ์ดให้เลือกแค่สามใบ ด้านขวาน่าจะเด็ดสุด เอาล่ะ ผมก็จะสรุป gameplay คร่าวๆของโหมดนี้เลยนะครับ ก็ในทุกๆสาม wave นะก็จะมีบอสฟรีเซอร์สุ่มเกิดนะ ตามจุดนะครับ เราฆ่าได้เราก็จะได้ดราก้อนบอลด้านขวาล่างแบบนี้ ซึ่งเราต้องเก็บให้ครบเจ็ดลูกนะครับ จึงจะมีคำว่า save โบลี่ให้กด พอกดแล้วก็จะถือว่าชนะเกมนะ ซึ่งเออค่อนข้างนานเลยก็ ยาวๆอ่ะสำหรับ day แรกก็จบแค่นี้ไป day สองกันเลยดีกว่า เมื่อเริ่มวันใหม่มาผมก็ได้ทำการเคลียร์ challenge ก่อนเลยเป็นอย่างแรก เมื่อเคลียร์ challenge เสร็จหมดแล้วผมก็วางแผนที่จะ craft ยาฟรีเซอร์เพื่อที่จะอีโวฟรีเซอร์ก็ไปลุยกันเลย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย การต่อสู้ของชาวไซย่าอย่างนั้นเลย
One hour later.
เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ Dragon Token ครบแล้ว ผมก็ได้ทำการแลกยานฟรีเซอร์แล้วก็อีโวฟรีเซอร์ในทันทีเลย แต่มันจะขาดคิวก็ขอไปฟาร์มคิวก่อนแล้วกัน เอาล่ะ คราวนี้อีโวได้จริงแล้ว ก็ได้ฟรีเซอร์มาแล้วแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วก็ไปวันต่อไปเลย ในเช้าวันใหม่ผมก็ได้โกจิต้ามาเป็นที่เรียบร้อย
อุ้ยได้โกจิต้ามาด้วยยศชา
อุ้ยดอก อู้ขาดของนิดเดียวเอง แลกที่อีโวโกจิต้าเลย ไหนมาเช็ครีโมทกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ quest ผมก็เสร็จแล้ว quest หนึ่งคืออีโวฟรีเซอร์อืม แต่เหลืออีกสอง quest คืออีโวโกจิต้าและโกคูงั้นก็ และนี่ก็จะเป็นเวลาที่โกคู shiny ผมจะได้เฉิดฉาย เออ ก็แค่อีโวแล้วก็กลับเข้าคลังเหมือนเดิมอ่ะ งั้นเราก็มาจัดทีมไปฟาร์มคิวกันดีกว่า โดยคร่าวๆก็จะมีโกคูกับโกจิต้าแล้วที่เก็บคิวนะครับ ก็ไปลุยกันเลย ตอนนี้ก็เก็บคิวเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับล็อบบี้กันเลย โดยเมื่อพอกลับล็อบบี้มาผมก็ได้ทำการอีโวโกจิต้า อืม ต่อมาผมก็จะอีโวโกคูแต่ว่า ขาดเยอะเลย ดังนั้นไปหาโปโตล่ากันก่อนดีกว่า โดยเหมือนว่าชิ้นแรกจะอยู่ใน story ดราก้อนบอลก็ไปเอากันเลย โดยตอนที่ผมหาแล้วผมก็ตามหาอยู่นานแล้วมันหายากมากจนในที่สุดผมก็เจอแม่งวิ่งวนอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งอันเล็กนิดเดียวเอง
บนหน้าจออะ
ก็เก็บกันมาเลย
เพราะเราไม่น่า เสร็จแล้วเหรอเราจะเข้าไปแคปให้ดูเลย
ชิ้นที่สองก็หาเหมือนเดิมเลยนะแค่อยู่ใน Legend Stage ก็ไปกันเลย คราวนี้ผมก็นั่งรีเป็นร้อยนะกว่าจะเจอ
กำลังเล่นเกม
เอาล่ะเกิดแล้วก็ไปเก็บกันเลย
ปาแดง
ก็ถึงเวลาอีโวโกคูกันแล้ว ไหนๆมาดู quest ใหม่หน่อยสิ อืม เล่นสิบตาเลยเออ อืม ยาๆแหละทีนี้ เห็นเพื่อนบอกคังุยะมันดีไหนลองเอาไปเล่นหน่อย อัพเวลเลย ก็ปรากฏว่าแพ้นะก็เลยไปใช้ฟิเซอร์ฟาวดีกว่า อ่า ครบสักที ไหนดู quest ต่อไปหน่อยสิ อืม ถวายตัวสามสิบตัว ไม่มีปัญหาสามสิบครบแล้ว ไหนดู quest ต่อไปหน่อยสิ เล่นสิบตาเลยเออ โอเค สิบตัวแล้ว ไปดู quest ต่อไปกันดีกว่า ว้าว เล่น dungeon ตาเดียวเอง ได้มาแล้ว มาอีโวกันเลยดีกว่า อืม คิดไปคิดมาหา shiny ก่อนดีกว่า เอาล่ะ คราวนี้ก็ผ่านมาหลายวันเลยนะ เพราะผมรอในวันที่อีเวนต์คูณ shiny มาน่ะ ก็ไปดูผมกันเลยดีกว่า
เอาละครับ เออตอนนี้ก็เบจิต้าได้ทำการเข้าตู้นะ ผมก็จะไปซื้อยาลักกี้มากินนะครับ เอาละครับเรียบร้อยครับ ก็ กินกันเลยนะครับ โดยสิ่งที่ต้องการนะครับ ก็จะเป็นเออทางด้านของอิตาโดริ shiny กับเบจิต้า shiny นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า จะออกไหมนะครับ ด้วยงบสองแสนหกหมื่นนะครับ แหม ตอนนี้ก็เจมได้ทำการเหลือสองแสนหนึ่งพันแล้วนะครับ ก็มาหยุดกันก่อนนะครับ ว่า ได้อะไรบ้าง ฮะ หุย อิตาโดริ shiny กับเคนปาจิ shiny
Hey, that's pretty good.
ก็ตอนนี้ก็ได้อิตาโดริ shiny แล้วนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากอิตาโดริเป็น เบจิต้านะครับเท่านี้ก็จะกลายเป็น โอกาสที่เราจะได้เบจิต้า shiny ก็
It's over nine thousand!
Let's go. ฉันอยากได้นายโบลี่ ย่า เจ๊งนะครับ
มาสุ่มไทยกันดีกว่า มาอิตาโดริก่อนแล้วกัน
โมนัด วู้ โมนาตากา จุบแบบ double จุบแบบ double โอ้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  โอจิต้า ปั๊บ ปั๊บ หุยตกจัด โซล่าออกให้หมดนะครับ เอเทเรียล ฮู What the fuck Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.